สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ ผู้ที่จะโชคดีนะครับ ถูกหวยรัฐบาลนะครับสำหรับในงวดของวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ ล่าสุดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้นะฮะ ก็ออกวันศุกร์ ก็จะเป็นวันศุกร์สุดท้ายแล้วนะครับของในปีนี้ ซึ่งที่ผ่านๆมานะครับ ออกมาแล้ว สาม ศุกร์ด้วยกันนะฮะ ก็จะเป็นในตั้งแต่ในต้นปีเลยนะครับสำหรับในงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ก็ออกไปนะครับในที่ในนะฮะ เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน สอง สาม ถัดมานะครับ ก็จะเป็นวันที่ สอง พฤษภา นะ มา สอง พฤษภา แล้วก็ สิบหก พฤษภา เนาะ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง นะครับ สิงหาจะได้เลขไหนนะครับ ซึ่งวันที่ สอง พฤษภานะครับ ออกไปในที่ใน สาม แปด แปด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ หก เดือนเดียวกันเลยนะฮะ ออกไปใน สาม ศูนย์ เก้า นะครับ และก็ แปด เจ็ด เนี่ย ซึ่งมันออกแบบนี้นะครับ มันมาแบบนี้นะฮะ เลขในงวดล่าสุดเนี่ยนะครับ จากเท่าที่ดูสถิติแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นเลขพี่เลขน้องนะครับ อ่าทำไมผมถึงบอกว่ามันน่าจะเป็นเลขพี่เลขน้องนะครับ ซึ่งย้อนไปดูนะฮะ ในสถิติถ้าในสถิติถ้างวดแรกนะครับของปีนะฮะ ถ้างวดแรกของปีเนี่ยมันมาเลขพี่เลขน้องนะครับเนาะ ตลอดในทั้งปีนะครับ ส่วนมากมันก็จะมาเลขพี่เลขน้องเหมือนกัน ซึ่ง ปีหกเจ็ดนี่ ย้อนไปในปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ดในงวดแรกนี่ก็เป็นกุมภาเนาะ ซึ่งในวันที่สิบหก สิบหก กุมภานะปีหกเจ็ดออกไปที่ในสาม เก้าห้า แล้วก็สี่สามเนี่ย อ่า เนี่ยมันออกเลขพี่เลขน้องนะฮะ แล้วก็งวดที่สองของปีหกเจ็ดเนี่ยออกไปที่ในหก ศูนย์สาม แล้วก็เจ็ดเก้า อ่า ไม่พี่ไม่น้องนะฮะ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในที่ ในแปดหกเจ็ด อ่า ช่วงสิงหาในตอนแปดหกเจ็ด และก็สองแปด แล้วก็จะเป็นใน งวดถัดมานะครับ ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์สี่สี่ นะฮะ แล้วก็สามสองเนี่ย เนี่ย ซึ่งในปีหกแปดเหมือนในปีหกเจ็ดเลยนะครับ งวดแรกนะฮะของปีก็เป็นเลขพี่เลขน้องนะครับ งวดที่สองนะครับ อ่ะ ไม่พี่น้องนะครับ งวดที่สามนะครับ อ่ะ พี่น้องเหมือนกันนะครับ หกแปด กับแปดเจ็ด เนี่ย พี่น้องเหมือนกัน แล้วงวดที่สี่ มันก็ต้องเป็นพี่น้องเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าไปดูในปีหกสองก็จะคล้ายๆกันนะครับ ปีหกสอง อ่าปีหกสองปีหกสองงวดแรกของปีก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง ในปีหกสอง งวดแรกของปีเป็นหนึ่งสามสี่ศูนย์สี่ งวดที่สองเป็นหก ห้าศูนย์ หกห้าถัดมาเป็นสี่เจ็ดหกแปดเก้า แล้วก็งวดที่สี่ก็จะเป็นในที่ในสาม เจ็ดห้าเจ็ดเก้านะครับเนี่ย ซึ่งถ้ามันมาเลขพี่เลขน้องเนี่ยมันจะมาประมาณสามงวดเนาะเพราะว่าเนี่ย หกสอง หกเจ็ด หกแปดเนี่ย วันศุกร์เนี่ยมันออกอยู่สี่ครั้งนะครับเนาะนี่ มาพี่น้องไม่พี่น้องพี่น้องพี่น้องเนี่ยหนึ่งสองสามสามงวด มาพี่น้องตั้งแต่ต้นปีนะครับอันนี้ก็พี่น้องแล้วก็พี่น้องเนี่ยแล้วมันก็เนี่ยหมดเพราะว่ามันจะมาสามงวดนะครับเลขพี่เลขน้อง เพราะว่าในปีหกแปดเนี่ยมาพี่น้องแล้วหนึ่งงวดอ่ะงวดนี้ไม่มามาแล้วสองนะก็แสดงว่างวดนี้ต้องเป็นเลขพี่เลขน้องนะครับ จะเป็นเลขพี่เลขน้องตัวไหนซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะฮะก็ที่ผ่านๆมานะครับมันก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยเนาะ ในตรงนี้สี่ สามมาหก เจ็ด สาม สอง อันนี้ก็มาสาม สี่ หก ห้า แปด เก้า เจ็ด หก ล่าสุดถ้าพี่น้องมันก็จะน่าจะไม่ซ้ำกันกับในนี้เนาะอืม ไม่พี่ไม่น้องอ่ะก็อาจจะเป็นเบิ้ลก็ได้นะครับผมว่า ในปีหกสี่ปีปีห้าสี่ ย้อนไปในปีห้าสี่ก็ คล้ายๆกันนะ ปีห้าสี่อ่ะต้นปี ปีห้าสี่ต้นปีออกสามหนึ่งหนึ่งอ่า เก้าสามหนึ่งนะฮะแล้วก็ศูนย์หนึ่งถัดมาเป็นเก้าห้า สามนะครับแล้วก็ห้าหนึ่งถัดมาก็จะเป็นในที่ใน หนึ่งเก้าแปด สองแปด แล้วก็หนึ่งเจ็ดแปด สองหนึ่งอืมเนี่ยมันมา เลขพี่เลขน้องนะครับตั้งแต่ต้นปี งวดที่สองไม่พี่น้องงวดที่สามพี่น้องงวดที่สี่ก็ต้องพี่น้องเนี่ย เนี่ยเริ่มงวดแรกเหมือนกันเหมือนกัน นะครับมา ต้องมาสามงวดนะครับในวันศุกร์ ล่าสุดก็ต้องเลขพี่เลขน้องนะครับอืม เลขพี่เลขน้องมีตัวไหนบ้างนะครับก็จะมีนะครับในที่ ในศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้าแล้วก็เก้า ศูนย์นี่นะฮะเนาะ ก็ในงวดที่แล้วผมก็ชอบเก้าศูนย์อยู่นะนะครับไม่มาเนาะเออนะฮะ ซึ่ง ปีที่แล้วนะมันออกหกเจ็ดนะอ่ามันออกซ้ำกันมาสองปีติดๆเลยนะฮะเนาะ หกเจ็ดนะหกเจ็ดแปดด้วยเนาะในปีที่แล้วนะออกสามตัว ในในช่วงสิงหานี่แหละออกสองแปดด้วยเนาะ ปีหกหกก็ออกเหมือนกันนะฮะหกเจ็ดเหมือนกันสองแปดเหมือนกันเนาะ อ่ะนั่นแหละนะฮะก็จะเป็นเลขพี่เลขน้องตัวไหนนะครับก็นำไปจับนะครับเนาะถ้าถามผมนี่ผมชอบเลขพี่เลขน้องตัวไหนนะก็ชอบสองสามเนาะ สองสาม สองสามแปดเก้าเนาะชอบอยู่สองตัวนี้แหละนะเพราะว่าเป็นเลขใกล้ตัวนะครับ สองสามสามสองนี่ก็พศเกิดนะเออแปดเก้าเลยก็บ้านเลขที่เนี่ยบางทีก็เอาเลขใกล้ตัวนี่แหละเนาะเออมาซื้อนะฮะนำมาจับนะครับเนาะ ซึ่ง ถ้าย้อนไปนะครับอ่ะอันนี้ก็แคปหน้าจอกันไปเลยนะครับถ้าย้อนไปดูเนี่ยใน ในปีปีที่มันออกวันศุกร์เยอะๆนะครับก็จะมีในปี ไล่มาตั้งแต่ในปีหกห้า ปีอ่ะปีห้าหกปีห้าหก ปีห้าเก้าปีหกหนึ่งปีหกสอง หกห้า แล้วก็หกเจ็ดนะฮะ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ย มันเกี่ยวยังไงกันอ่า ใน ปีเนี้ยนะครับมันออกวันศุกร์ สี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเนาะอ่านะครับเนาะมันออกวันศุกร์เยอะนะครับเนาะเนี่ย ซึ่งออกสี่ห้าหกครั้งนี่แหละนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกันนะครับอืมผมลองเอางวด ของครั้งที่สี่มานะครับของในแต่ละปีนะฮะก็ตั้งแต่ในปีหกเจ็ดนี่เป็นศูนย์ ศูนย์สี่สี่สามสองเนาะอ่าในศุกร์ ศุกร์ที่สี่ของปีนั้น ส่วนในปีหกห้า ปีหกห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ปีหกห้านี่ออกห้าเนาะ ปีหกห้านี่ออกห้าศุกร์แต่เอาศุกร์ครั้งที่สี่มานะครับ ปีหกห้าออกอยู่ห้าศุกร์แต่เอาครั้งที่สี่มาแล้วก็ปีหกสอง ปีหกสองออกอยู่สี่ศุกร์อ่าก็ต้องเอาครั้งที่สี่มาเนาะ ปีหกหนึ่งนี่ออกไปในที่วันศุกร์นี่ออกไปในห้าครั้งเนาะอ่าในปีหกหนึ่งนะแต่เอาครั้งที่สี่มานะครับเป็นหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้าส่วนปีห้าเก้าวันศุกร์นี่ก็ออกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าครั้งนะ นะครับออกห้าครั้งแต่เอาครั้งที่สี่มานะครับ เพราะว่าใน ล่าสุดปีหกแปดเนาะอ่ามันเป็นครั้งที่สี่ได้ แล้วในปีห้าหกปีห้าหกนี่ก็ออกสี่ครั้งนะครับเนาะ ห้าหกหกแล้วก็หกหก ปีห้าหกออกศูนย์แปดแปดศูนย์สี่ แล้วก็สี่เจ็ด อืม อ่าโอเคนะครับเนาะซึ่งสถิติเท่าที่ดูแล้วจากในปีห้าเก้ามาเนี่ยนะครับเนาะในครั้งที่สี่เอามาเนี่ยนะครับซึ่ง ถ้ามาจับในปีถัดมาเนี่ยมักจะเอาในล่างมาเนาะมาเป็นเลขเด่นสามห้ามาห้า เก้าห้ามาเก้ามาห้า เจ็ดเก้ามาเก้าหนึ่งสี่มาสี่เนี่ยเนาะเนี่ยเอาสองตัวล่างซึ่งล่าสุดนะครับในปีหกแปดก็แสดงว่าเด่น สามกับเด่นสองนะครับนี่ ผมว่ามาแน่นอนนะครับเท่าที่ดูสถิติแบบนี้แล้วนะครับในวันศุกร์ที่สี่ เนาะก็เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะฮะบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีสองอาจจะไม่มาสามเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะส่วนในที่ในนะครับหวยวันศุกร์นะครับก็จะประมาณนี้แหละนะเท่าที่ดูสถิติแล้วนะครับวันศุกร์นะอืมวันศุกร์ก็หก อ่าวันศุกร์หลังๆเลยนะ วันศุกร์หลังๆหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดใช่หกเจ็ดแปด เลขวันศุกร์นะฮะ ช่วงหลังๆนี่มักมีเลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะครับเนาะในหวยวันศุกร์ศุกร์นี้จะเป็นเลขไหนจะเป็นเลขหกเลขเจ็ดหรือเลขแปดที่จะมาหรืออาจจะมาสักตัวเลขเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะฮะท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ